สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือเสียงประชาสัมพันธ์จากสหกรณ์การเกษตรปทุมรัฐจำกัด มื้อนี้สิมาบอกพี่น้องว่า สหกรณ์เฮาเริ่มรับซื้อข้าวแล้วเด้อครับเด้อ หากพี่น้องบ้านเฮาเกี่ยวข้าวแล้ว ก็ให้เอาไปขายให้สหกรณ์เฮาครับ ตาชั่งก็ได้มาตรฐาน บริการก็แบบพี่แบบน้อง เงินก็จ่ายกันสดๆ แถมราคาก็ดีดีครับ คันมาขายข้าวก็ให้เอาบัตรประชาชนมานำ คันบ่ได้มาขายเองก็ฝากนำรถขนข้าวมาเด้อครับเด้อ เพื่อหยังครับ เพื่อเฮาสิบ่ได้พลาดโอกาสดีๆ จากสหกรณ์ครับ เริ่มตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ไปขายข้าว ไปขายข้าว ไปขายข้าวอยู่สหกรณ์ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือเสียงประชาสัมพันธ์จากสหกรณ์การเกษตรปทุมรัฐจำกัด มื้อนี้สิมาบอกพี่น้องว่า สหกรณ์เฮาเริ่มรับซื้อข้าวแล้วเด้อครับเด้อ หากพี่น้องบ้านเฮาเกี่ยวข้าวแล้ว ก็ให้เอาไปขายให้สหกรณ์เฮาครับ ตาชั่งก็ได้มาตรฐาน บริการก็แบบพี่แบบน้อง เงินก็จ่ายกันสดๆ แถมราคาก็ดีดีครับ คันมาขายข้าวก็ให้เอาบัตรประชาชนมานำ คันบ่ได้มาขายเองก็ฝากนำรถขนข้าวมาเด้อครับเด้อ เพื่อหยังครับ เพื่อเฮาสิบ่ได้พลาดโอกาสดีๆ จากสหกรณ์ครับ เริ่มตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ไปขายข้าว ไปขายข้าว ไปขายข้าวอยู่สหกรณ์ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือเสียงประชาสัมพันธ์จากสหกรณ์การเกษตรปทุมรัฐจำกัด สิมาบอกว่าสหกรณ์เริ่มรับซื้อข้าวตั้งแต่วันที่ 10 พฤศจิกายนเป็นต้นไป หากพี่น้องบ้านเฮาเกี่ยวข้าวแล้ว ให้เอาไปขายให้สหกรณ์เฮาเด้อครับเด้อ ตาชั่งก็ได้มาตรฐาน บริการแบบพี่แบบน้อง ราคาก็ดีดีครับ คันมาขายข้าวก็ให้เอาบัตรประชาชนมานำ คันบ่ได้มาเองก็ฝากนำคนขับรถมานำก็ได้ครับ เพื่อเฮาสิบ่ได้พลาดโอกาสดีๆ จากสหกรณ์เฮาครับ 10 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป มาขายข้าว มาขายข้าว มาขายข้าวอยู่สหกรณ์ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือเสียงประชาสัมพันธ์จากสหกรณ์การเกษตรปทุมรัฐจำกัด มื้อนี้สิมาบอกพี่น้องว่า สหกรณ์เฮาเริ่มรับซื้อข้าวแล้วเด้อครับเด้อ หากพี่น้องบ้านเฮาเกี่ยวข้าวแล้วก็ให้เอาไปขายให้สหกรณ์เฮาครับ ตาชั่งก็ได้มาตรฐาน บริการก็แบบพี่แบบน้อง เงินก็จ่ายกันสดๆ แถมราคาก็ดีดีครับ คันมาขายข้าวก็ให้เอาบัตรประชาชนมานำ คันบ่ได้มาขายเองก็ฝากนำรถขนข้าวมาเด้อครับเด้อ เพื่อหยังครับ เพื่อเฮาสิบ่ได้พลาดโอกาสดีๆ จากสหกรณ์ครับ เริ่มตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ไปขายข้าว ไปขายข้าว ไปขายข้าวอยู่สหกรณ์ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือเสียงประชาสัมพันธ์จากสหกรณ์การเกษตรปทุมรัฐจำกัด มื้อนี้สิมาบอกพี่น้องว่า สหกรณ์เฮาเริ่มรับซื้อข้าวแล้วเด้อครับเด้อ หากพี่น้องบ้านเฮาเกี่ยวข้าวแล้วก็ให้เอาไปขายให้สหกรณ์เฮาครับ ตาชั่งก็ได้มาตรฐาน บริการก็แบบพี่แบบน้อง เงินก็จ่ายกันสดๆ แถมราคาก็ดีดีครับ คันมาขายข้าวก็ให้เอาบัตรประชาชนมานำ คันบ่ได้มาขายเองก็ฝากนำรถขนข้าวมาเด้อครับเด้อ เพื่อหยังครับ เพื่อเฮาสิบ่ได้พลาดโอกาสดีๆ จากสหกรณ์ครับ เริ่มตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ไปขายข้าว ไปขายข้าว ไปขายข้าวอยู่สหกรณ์ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือเสียงประชาสัมพันธ์จากสหกรณ์การเกษตรปทุมรัฐจำกัด มื้อนี้สิมาบอกพี่น้องว่า สหกรณ์เฮาเริ่มรับซื้อข้าวแล้วเด้อครับเด้อ หากพี่น้องบ้านเฮาเกี่ยวข้าวแล้วก็ให้เอาไปขายให้สหกรณ์เฮาครับ ตาชั่งก็ได้มาตรฐาน บริการก็แบบพี่แบบน้อง เงินก็จ่ายกันสดๆ แถมราคาก็ดีดีครับ คันมาขายข้าวก็ให้เอาบัตรประชาชนมานำ คันบ่ได้มาขายเองก็ฝากนำรถขนข้าวมาเด้อครับเด้อ เพื่อหยังครับ เพื่อเฮาสิบ่ได้พลาดโอกาสดีๆ จากสหกรณ์ครับ เริ่มตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ไปขายข้าว ไปขายข้าว ไปขายข้าวอยู่สหกรณ์ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือเสียงประชาสัมพันธ์จากสหกรณ์การเกษตรปทุมรัฐจำกัด มื้อนี้สิมาบอกพี่น้องว่า สหกรณ์เฮาเริ่มรับซื้อข้าวแล้วเด้อครับเด้อ หากพี่น้องบ้านเฮาเกี่ยวข้าวแล้วก็ให้เอาไปขายให้สหกรณ์เฮาครับ ตาชั่งก็ได้มาตรฐาน บริการก็แบบพี่แบบน้อง เงินก็จ่ายกันสดๆแถมราคาก็ดีดีครับ คันมาขายข้าวก็ให้เอาบัตรประชาชนมานำ คันบ่ได้มาขายเองก็ฝากนำรถขนข้าวมาเด้อครับเด้อ เพื่อหยังครับ เพื่อเฮาสิบ่ได้พลาดโอกาสดีๆจากสหกรณ์ครับ เริ่มตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ไปขายข้าว ไปขายข้าว ไปขายข้าวอยู่สหกรณ์ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือเสียงประชาสัมพันธ์จากสหกรณ์การเกษตรปทุมรัฐจำกัด มื้อนี้สิมาบอกพี่น้องว่า สหกรณ์เฮาเริ่มรับซื้อข้าวแล้วเด้อครับเด้อ หากพี่น้องบ้านเฮาเกี่ยวข้าวแล้วก็ให้เอาไปขายให้สหกรณ์เฮาครับ ตาชั่งก็ได้มาตรฐาน บริการก็แบบพี่แบบน้อง เงินก็จ่ายกันสดๆแถมราคาก็ดีดีครับ คันมาขายข้าวก็ให้เอาบัตรประชาชนมานำ คันบ่ได้มาขายเองก็ฝากนำรถขนข้าวมาเด้อครับเด้อ เพื่อหยังครับ เพื่อเฮาสิบ่ได้พลาดโอกาสดีๆจากสหกรณ์ครับ เริ่มตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ไปขายข้าว ไปขายข้าว ไปขายข้าวอยู่สหกรณ์ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือเสียงประชาสัมพันธ์จากสหกรณ์การเกษตรปทุมรัฐจำกัด มื้อนี้สิมาบอกพี่น้องว่า สหกรณ์เฮาเริ่มรับซื้อข้าวแล้วเด้อครับเด้อ หากพี่น้องบ้านเฮาเกี่ยวข้าวแล้วก็ให้เอาไปขายให้สหกรณ์เฮาครับ ตาชั่งก็ได้มาตรฐาน บริการก็แบบพี่แบบน้อง เงินก็จ่ายกันสดๆแถมราคาก็ดีดีครับ คันมาขายข้าวก็ให้เอาบัตรประชาชนมานำ คันบ่ได้มาขายเองก็ฝากนำรถขนข้าวมาเด้อครับเด้อ เพื่อหยังครับ เพื่อเฮาสิบ่ได้พลาดโอกาสดีๆจากสหกรณ์ครับ เริ่มตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ไปขายข้าว ไปขายข้าว ไปขายข้าวอยู่สหกรณ์ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือเสียงประชาสัมพันธ์จากสหกรณ์การเกษตรปทุมรัฐจำกัด มื้อนี้สิมาบอกพี่น้องว่า สหกรณ์เฮาเริ่มรับซื้อข้าวแล้วเด้อครับเด้อ หากพี่น้องบ้านเฮาเกี่ยวข้าวแล้ว ก็ให้เอาไปขายให้สหกรณ์เฮาครับ ตาชั่งก็ได้มาตรฐาน บริการก็แบบพี่แบบน้อง เงินก็จ่ายกันสดๆ แถมราคาก็ดีดีครับ คันมาขายข้าวก็ให้เอาบัตรประชาชนมานำ คันบ่ได้มาขายเองก็ฝากนำรถขนข้าวมาเด้อครับเด้อ เพื่อหยังครับ เพื่อเฮาสิบ่ได้พลาดโอกาสดีๆ จากสหกรณ์ครับ เริ่มตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ไปขายข้าว ไปขายข้าว ไปขายข้าวอยู่สหกรณ์ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือเสียงประชาสัมพันธ์จากสหกรณ์การเกษตรปทุมรัฐจำกัด มื้อนี้สิมาบอกพี่น้องว่า สหกรณ์เฮาเริ่มรับซื้อข้าวแล้วเด้อครับเด้อ หากพี่น้องบ้านเฮาเกี่ยวข้าวแล้ว ก็ให้เอาไปขายให้สหกรณ์เฮาครับ ตาชั่งก็ได้มาตรฐาน บริการก็แบบพี่แบบน้อง เงินก็จ่ายกันสดๆ แถมราคาก็ดีดีครับ คันมาขายข้าวก็ให้เอาบัตรประชาชนมานำ คันบ่ได้มาขายเองก็ฝากนำรถขนข้าวมาเด้อครับเด้อ เพื่อหยังครับ เพื่อเฮาสิบ่ได้พลาดโอกาสดีๆ จากสหกรณ์ครับ เริ่มตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ไปขายข้าว ไปขายข้าว ไปขายข้าวอยู่สหกรณ์